นู่มีตู้ครับมีตู้แล้ว พี่น้อง โอ้โห ปลาเอิญ
เออโยกขึ้นได้ไหม
เนี่ย ว้าว โอ้โห ใส่งามเลยครับ พายุเห็นฟองบุกๆอยู่พี่ โอ้โหอ้วนมากเลย ลูกไข่ก็เตี๋ย แต่โอ้ ประมาณสี่ห้าโลเลยเนาะ มันพิการหมดเตี๋ยคือโปมแท้ นะ คือปุ่มครับแท้ เออเป็นส่งปุ่มครับ สั่นๆ